สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามเคล็ดลับการใช้ชีวิตประจำวันในช่วงหน้าร้อน นอกเหนือจากนี้จะพาไปดูโมเดลเศรษฐกิจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ลดการพึ่งพาโลก แต่โลกจำเป็นต้องพึ่งพาจีน ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง ไปดูชีวิตของสองสามีภรรยาในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ ตัดสินใจปลูกมะพร้าวและพริกพันเหลืองอินโดจำหน่าย สร้างรายได้อย่างงดงาม พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ต่อจากนี้ไปกราฟีนจะเข้ามาปฏิวัติทุกวงการอุตสาหกรรมกว่า 10 ปีที่ผ่านมาเราทุ่มเทวิจัยเพื่อให้ได้กราฟีนที่ดีที่สุด เราพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรกับทุกๆอุตสาหกรรมที่ใช้กราฟีน และเมื่อ หลายๆอุตสาหกรรมได้ใช้กราฟีนแล้ว เราจะเปลี่ยนโลกใบนี้ ให้เป็นโลกที่ สะอาดปลอดภัยและยั่งยืน
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะเป็นประเทศเมืองร้อนนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงของอากาศจากร้อนธรรมดาเป็นร้อนจัดเนี่ยส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตการอยู่อาศัยเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาหารไทยเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อน ในขณะเดียวกันวัตถุดิบหรือว่าเครื่องปรุงเวลาอากาศร้อนก็เน่าเสียได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เลยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วโรคที่มักจะมีการประกาศเตือนให้ระมัดระวังในช่วงหน้าร้อนก็มีหลายโรค ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษเท่านั้น แต่ยังมีโรคพิษสุนัขบ้าด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้รายการคนหลังข่าวเราก็เลยมีเคล็ดลับการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้ปลอดภัยในช่วงหน้าร้อนมาฝากกันไปติดตามค่ะ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของฤดูร้อนส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงสุขภาพร่างกายจำเป็นที่เราต้องเพิ่มการดูแลตัวเองในหน้าร้อน โดยมีเคล็ดลับหลายอย่างด้วยกันค่ะ เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน การกินอาหารในช่วงหน้าร้อนควรต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนอาจทำให้เชื้อโรคเติบโตได้เร็วขึ้น และส่งผลทำให้อาหารเน่าเสียเร็วกว่าปกติค่ะ เวลากินเข้าไปก็อาจทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นได้ ซึ่งอาจป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ ดื่มน้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาดให้มากขึ้นและบ่อยขึ้น เนื่องจากร่างกายอาจสูญเสียเหงื่อไปกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว อาจทำให้ร่างกายขาดน้ำ อุณหภูมิภายในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในด้านอื่นๆตามมา กินอาหารที่มีน้ำปริมาณมาก อย่างแตงโม แตงกวา ฟัก หรืออาหารอื่นๆที่ช่วยคลายร้อนได้ อย่างไอศครีม หรือน้ำแข็งใส แต่ก็ควรกินในระดับที่เหมาะสมเนื่องจากมีน้ำตาลสูง หลีกเลี่ยงอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ และอาหารที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อโรค ที่อาจจะเป็นสาเหตุของโรคท้องเสียและโรคพยาธิต่างๆ เนื่องจากในหน้าร้อนความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเหล่านี้อาจสูงขึ้น รวมถึงอาหารที่มีนมและไข่แดงเป็นส่วนประกอบก็อาจเน่าเสียเร็วยิ่งขึ้นด้วย กินอาหารอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นอาหารทั่วไป หรืออาหารที่มีนม กะทิ ไข่แดง และอาหารทะเลเป็นส่วนประกอบ เนื่องจากอาหารเหล่านี้อาจเน่าเสียง่ายเมื่อเจอกับอากาศร้อน โดยเฉพาะอาหารทะเลที่ผู้ค้าบางราย อาจทำการเติมสารฟอร์มาลีนเพื่อให้อาหารเหล่านั้นเน่าเสียช้าลงค่ะ เก็บรักษาวัตถุดิบอย่างเหมาะสมตามชนิดของอาหาร ทั้งก่อนและหลังการปรุงเพื่อลดความเสี่ยงโรคท้องร่วง และอาหารเป็นพิษจากการเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อโรค งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากอากาศร้อนอาจทำให้แอลกอฮอล์นั้นดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วกว่าปกติ ซึ่งถือเป็นอันตรายอย่างมากในผู้ที่มีโรคประจำตัว อย่างโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ ดูแลตนเองมากยิ่งขึ้น อากาศร้อนนั้นอาจส่งผลต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรต้องใส่ใจและปรับวิธีการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดด โดยเฉพาะในช่วง 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น เพราะเป็นช่วงที่รังสี UV รุนแรงที่สุด ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผิวและสุขภาพได้ สวมเสื้อผ้าแขนยาวและขายาวที่มีลักษณะโปร่ง โล่ง สบาย ไม่ระคายเคืองผิว และมีสีอ่อน เพื่อให้เหงื่อและความร้อนภายในร่างกายระบายได้ดีขึ้น ลดการสะสมของเหงื่อไคลและเชื้อโรค ทาครีมกันแดดที่มี SPF สูง รวมทั้งสวมหมวกและแว่นตากันแดดเมื่อออกแดด รักษาสุขอนามัยที่ดี เนื่องจากแบคทีเรียหลายชนิดสามารถเติบโตได้ดีในอุณหภูมิที่สูง การล้างมือเป็นประจำโดยเฉพาะก่อนกินอาหารและหลังจากที่เข้าห้องน้ำ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคท้องร่วงได้ ควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงผดผื่นคันจากอากาศร้อนและสิ่งสกปรก ควรออกกำลังกายอยู่เสมอเพื่อช่วยทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดี โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันที่จะช่วยป้องกันเชื้อโรค แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น แต่ไม่ควรออกกำลังกายหักโหมจนเกินไปนะคะ นอกจากนี้ก็ไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้งในขณะแดดจัดและอุณหภูมิสูงด้วยค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรักษาระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้อย่างปกติ ออกไปเที่ยวและทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง อาจช่วยลดความเครียดและทำให้อารมณ์ดีขึ้น อย่างการปิกนิก เที่ยวทะเล ดำน้ำ ปีนเขา หรือการตั้งแคมป์ค่ะ ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม อากาศร้อนนั้นไม่ได้ส่งผลเฉพาะเมื่อเดินออกนอกอาคารเท่านั้นนะคะ แม้แต่อยู่ในที่พักอาศัยก็อาจจะรับรู้ได้ถึงความร้อนอบอ้าวและอึดอัด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและอารมณ์ รวมถึงยังมีโรคและอันตรายจากสัตว์ที่มักจะพบในฤดูร้อนอีกด้วย เราก็สามารถที่จะป้องกันได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการเพิ่มลมหมุนเวียนภายในบ้าน โดยเฉพาะบ้านที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศควรเปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้ลมพัดเอาความร้อนสะสมภายในตัวบ้านออกไป จะได้ช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้าน ไม่ให้รู้สึกอบอ้าว นอกจากนี้ก็ยังอาจช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจที่พบได้บ่อยในหน้าร้อน อากาศร้อนอาจกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภาวะเครียด เพราะฉะนั้นการอยู่ในที่ที่เย็นและโปร่ง จึงอาจช่วยลดความเครียดได้ค่ะ ไม่ควรเปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศจอในขณะหลับเพราะการสัมผัสกับลมเย็นและลมร้อนโดยตรง อาจทำให้ความร้อนนั้นสะสมภายในร่างกาย ซึ่งก็อาจส่งผลทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ ไม่สดชื่น และเป็นไข้หวัดได้นั่นเอง ระมัดระวังโรคจากสัตว์ที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อน อย่างโรคพิษสุนัขบ้า ไข้หวัดนก หรือโรคที่มีแมลงเป็นพาหะนำโรค โดยโรคพิษสุนัขบ้านั้นอาจป้องกันได้ด้วยการพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันทุกปี ระมัดระวังสัตว์มีพิษ เช่นงู แมงป่อง หรือตะขาบเป็นต้น รวมถึงสัตว์อันตรายที่พบตามชายทะเล อย่างแมงกะพรุนไฟและเม่นทะเลค่ะ นอกจากการดูแลสุขภาพร่างกายโดยรวมแล้วนะคะ เราก็จำเป็นต้องเพิ่มการดูแลเป็นพิเศษให้กับดวงตาที่อาจได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนดังนี้ค่ะ อาการตาแห้งเป็นภาวะที่ปริมาณน้ำตาไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวตา อากาศที่ร้อนจัดและแสงแดดจ้าก็อาจทำให้น้ำตาระเหยมากขึ้น ส่งผลทำให้คุณภาพของฟิล์มน้ำตาลดลง นอกจากนี้พฤติกรรมการใช้สายตากับมือถือและอุปกรณ์ดิจิทัลมากเกินไป ก็ส่งผลทำให้เกิดอาการตาแห้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน ภูมิแพ้ขึ้นตาสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุค่ะ อาทิการเปลี่ยนแปลงของอากาศ สารภูมิแพ้ ฝุ่น ละอองเกสร ดอกไม้ สามารถส่งผลทำให้เกิดอาการคันบริเวณดวงตาและตาแดงได้ ภาวะกระจกตาอักเสบ รังสี UV จากแสงแดดในช่วงกลางวัน ก็อาจจะส่งผลทำให้กระจกตาดำอักเสบ โดยจะมีอาการปวดหรือไม่สบายตาค่ะ ถ้าเกิดมีอาการต่อเนื่องในระยะยาวก็อาจจำเป็นต้องไปพบแพทย์เป็นการด่วน เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นต้อกระจกหรือจอตาเสื่อมได้ อาการตาแดง ในฤดูร้อนมักจะพบโรคตาแดงที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือปริมาณเชื้อราที่เกิดขึ้นจากเหงื่อไคลที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้า หรือผ้าเช็ดหน้า ส่งผลทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ดี มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย และอาจจะมีอาการตาแดงมาก รวมถึงมีขี้ตาข้นเยอะ ทั้งนี้ยังสามารถติดต่อระหว่างคนได้จากการสัมผัสสิ่งของร่วมกันค่ะ สำหรับการเลือกใส่เสื้อผ้าในช่วงหน้าร้อนนะคะ อย่าลืมค่ะ ควรที่จะใส่เสื้อผ้าสีอ่อน สีสว่าง สีพาสเทล เพราะว่าไม่กักเก็บแสง หลีกเลี่ยงไปเลยไม่ต้องใส่เลยสำหรับเสื้อผ้าสีเข้มหรือว่าสีดำเพราะว่าเวลาใส่มาแล้วเนี่ยเมื่อเขาเก็บแสงได้มากกว่า ก็เลยจะทำให้รู้สึกร้อนมากขึ้นนั่นเอง เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามโมเดลเศรษฐกิจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ลดการพึ่งพาโลก แต่โลกจำเป็นต้องพึ่งพาจีน สักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนรุ่นที่ 5 หรือวทจ.5 ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ทั้งเรื่องการค้าการลงทุนและวัฒนธรรมไทยจีนนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านจีน ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมองเรื่องของการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ทำโมเดลเศรษฐกิจของจีนออกมาที่เรียกกันว่าซีโนมิก จะให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจวงจรคู่ นั่นคือเรื่องของศักยภาพและตลาดในประเทศ โดยลดการพึ่งพาโลก แต่โลกจำเป็นต้องพึ่งพาจีนค่ะ ในเวลานี้มีข้อมูลมานะคะว่ามากกว่า 140 ประเทศที่มีจีนเป็นตลาดหลัก รายละเอียดเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.อักษรศรีพานิชสาร อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้วิเคราะห์ถึงโมเดลเศรษฐกิจสีจิ้นผิง หรือซิโนมิก ในการบรรยายให้ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.โดยกล่าวว่าลักษณะเด่นของซิโนมิก คือจีนทำ จีนใช้ จีนเจริญ เพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมั่นใจว่าไม่มีใครกล้าทิ้งตลาดจีน และตั้งแต่วันแรกที่สีจิ้นผิงเป็นผู้นำจีนได้ดำเนินการในหลายมิติ ด้วยการเดินเกมที่ลุ่มลึก แยบยล เฉียบขาด และชอบทดลองทำก่อน ถ้าหากได้ผลแล้วจึงค่อนขยายผล เช่นการจัดระเบียบอสังหาริมทรัพย์ในจีนที่มีปัญหาซุกใต้พรมมานาน และอาจเกิดฟองสบู่แตกได้ในอนาคต สิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวกับผู้นำพรรคในการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีน คือจะทำให้โลกต้องพึ่งพาจีนและขาดจีนไม่ได้ นั่นคือเส้นทางที่จีนกำลังจะไป ประเทศที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์และเป็นเศรษฐกิจทุนนิยม เป็นลักษณะโมเดลจีนที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ยกตัวอย่างสมัยเหมาเจ๋อตุง ใช้คอมมิวนิสต์สร้างชาติ และเกิดความผิดพลาดเมื่อมีการปฏิวัติวัฒนธรรม ส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจ สมัยเติ้งเสี่ยวผิงใช้กลไกการตลาดมาทำงานกับสังคมนิยม คือเขตเศรษฐกิจพิเศษเซินเจิ้น เป็นการทดลองเอากลไกการตลาดมาใช้แล้วสำเร็จ สมัยเจียงเจ๋อหมินให้การยอมรับภาคเอกชน สมัยหูจินเทาเริ่มเน้นการเติบโตแบบมีคุณภาพ และในสมัยของสีจิ้นผิง จะเน้นการฟื้นฟูชาติ และทำให้ GDP ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยสีจิ้นผิงอธิบายว่านี่เป็นการใช้กลไกตลาดและกลไกรัฐทำงานด้วยกัน เป็นทุนนิยม โดยรัฐที่มีพรรคเป็นใหญ่ หากมีบริษัทใดในจีนมีพนักงานที่เป็นสมาชิกพรรคจะต้องให้พนักงานนั้นไปนั่งเป็นกรรมการบริษัทในฐานะตัวแทนพรรค การปฏิรูปเศรษฐกิจแบบยกเครื่อง จึงถือเป็นการเปลี่ยนทั้งโครงสร้าง ลักษณะเด่นของซีโนมิกใน 14 ข้อได้แก่ 1. เน้นเรื่องเสถียรภาพความมั่นคงต้องมาก่อน ไม่เน้นการเติบโตของ GDP จึงไม่ชอบเรื่องคริปโตเคอเรนซี 2. ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างจริงจัง 3. ขจัดความยากจน โดยมีการสำรวจเก็บข้อมูลแล้วแก้จนแบบตรงจุด 4. เน้นพัฒนาชนบทให้เป็นเมือง ดำเนินการฟื้นฟูชนบทด้วยการสร้างงานให้กับคนในบ้านเกิด โดยไม่ต้องอพยพเข้าเมือง 5. ลดความเหลื่อมล้ำ ผลักดันแนวคิดรุ่งเรืองร่วมกันเพื่อลดช่องว่างทางรายได้ จากยุคใครรวยได้รวยก่อนมาเป็นยุครวยแล้วต้องแบ่งปัน 6. ไม่มีแนวทางรัฐสวัสดิการ ไม่เน้นการแจกเงินหรือแจกสิ่งของให้ประชาชนจนไม่ยอมทำงาน และเฝ้ารอการช่วยเหลือจากรัฐ ซึ่งจะกลายเป็นการติดกับดักของรัฐสวัสดิการ 7. เน้น Data Driven Economy ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยข้อมูล เน้นใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ มุ่งสู่เศรษฐกิจดิจิทัล 8. ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แล้วหันมาพัฒนาเทคโนโลยีของจีนเอง โดยการทุ่มงบประมาณด้านการวิจัยพื้นฐาน จีนมีสถานีฐาน 5G อยู่ 1,430,000 แห่งทั่วแผ่นดินใหญ่ คิดเป็น60%ของโลก 9. เน้นเทคโนโลยีทางการเงินฟินเทค พัฒนาเงินดิจิทัลของตัวเองเป็นเงินหยวนดิจิทัล 10. เน้นเศรษฐกิจจริงหรือ Real Sector ไม่เน้นเศรษฐกิจฉาบฉวย ไม่ชอบเศรษฐกิจมโนหรือจินตนาการ 11. เน้นนวัตกรรมและคนที่มีความสามารถ ส่งเสริมคนให้มีความสามารถพิเศษ เพื่อดึงสมองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนไปอยู่ในเมืองต่างๆในประเทศ ยกระดับอุตสาหกรรมในอนาคต เช่นรถ EV 12. เน้นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว รักษาป่าต้นไม้ ดูแลสภาพน้ำ ดิน อากาศ แหล่งพลังงานสะอาด และประกาศทำสงครามกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษทั้งหลาย 13. เน้นความมั่นคงทางอาหาร พัฒนาการเกษตรทันสมัย ใช้เทคโนโลยี Agritech ควบคู่ไปกับความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งได้มีการประกาศตอนเกิดสถานการณ์โควิดที่ต้องมีการปิดประเทศ ว่าคนจีนทั้ง 1,400 ล้านคนต้องมีกินไม่อดตาย เช่น ขณะนี้ที่มีการปลูกทุเรียนบนเกาะไหหลำแล้ว 14. ยึดมั่นในกฎหมาย Rule of Law ใช้กฎหมายจัดระเบียบทุน เน้นกำกับดูแลอย่างเคร่งครัด เช่น การกู้ที่อนุมัติหรือไม่อนุมัติใน 1 วินาที เพราะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แต่ความง่ายกลับส่งผลต่อปัญหาหนี้ครัวเรือน ทำให้ทางการจีนเข้ามาทำการจัดระเบียบ โดยใช้หน่วยงาน CAC เป็นตำรวจไซเบอร์กำกับดูแล รถไฟจีนเชื่อมโยงกับอาเซียน โดยมีระบบรางไทย ลาว จีน ซึ่งมีโอกาสที่รถไฟจีนไปมีเส้นทางไปถึงยุโรปแล้ว ทั้งที่ขนาดรางไม่เท่ากัน มีรถไฟจีนลอนดอนใช้ขนส่งสินค้า ส่วนเวียดนามรู้จักแปลงจีนให้เป็นโอกาส ด้วยการใช้รถไฟจากฮานอยไปถึงเบลเยียม ด้วยการเชื่อมต่อระบบรางผ่านจีนที่เมืองหนานหนิง วิธีการคือการเสริมรางที่ 3 ระยะทาง 162 กิโลเมตร นำความเจริญด้านการค้าให้กับจีนกับเวียดนาม และใช้จีนเป็นทางผ่านไปยุโรป ส่วนเส้นทางรถไฟจีนยุโรปนั้น ไทยมีโอกาสใช้ประโยชน์จากท่าบกท่านาแล้ง ถือเป็นเส้นทางทางบกทางรางของไทยลาวจีนได้ รวมทั้งการใช้สะพานสำหรับรถไฟข้ามโขงแห่งใหม่ ในโครงการช่วงหนองคายเวียงจันทร์เพื่อการเชื่อมโยงด้านรถไฟระหว่างไทยลาวจีน ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานเดิมประมาณ 30 เมตร และมีการสำรวจแล้วตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิด แต่กลับไม่มีความคืบหน้า ทั้งที่เมื่อครั้งการเดินทางมาเยือนไทยของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีการผลักดันระบบขนส่งไทยลาวจีนให้เกิดขึ้น สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยปักกิ่งและมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีนายอารันเอี่ยมสุรีกรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ.ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลทั้งทางด้านประเพณีวัฒนธรรมและเศรษฐกิจจีนได้จากการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.รุ่นที่ 5 เป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว ซึ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุนกับจีนนั้นน่าสนใจทีเดียวต้องห้ามพลาดนะคะ ทอส.ยกทัพบ้านเด่นทำเลดี ลดราคาสูงสุดถึง50%มาจำหน่ายกว่า 7,000 รายการ ในงานประมูลขายบ้านมือ 2 ทอส.ครั้งที่ 1/2566 ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ นายกฤษเสสเวชกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาใจคนอยากมีบ้าน จัดงานประมูลขายบ้านมือ 2 ทอส.ประจำปี ครั้งที่ 1/2566 วันที่ 22 เมษายน 2566 เวลา 10 น.ถึง 16 น.คัดบ้านมือ 2 ทอส.บ้านเด่นทำเลดีมากกว่า 7,000 รายการ ทั้งประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าทั่วประเทศ ในราคาลดพิเศษสูงสุด50%จากราคาประเมินในปัจจุบันแบ่งเป็นทรัพย์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 1,088 รายการ เปิดประมูลในราคาต่ำสุดเพียง 40,000 บาท ส่วนทรัพย์ในภูมิภาคนำออกประมูลมากกว่า 6,500 รายการ โดยมีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำสุดเพียง 55,000 บาท พิเศษผู้ชนะการประมูล รับสิทธิ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำสุด นานสูงสุด 24 เดือน ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 17-20 เมษายน 2566 พร้อมรับของที่ระลึกได้ในวันประมูล สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 กด 5 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือดูข้อมูลบ้านมือสองทอสได้ที่ www.ghbhomecenter.com Mobile Application GHB All Home และที่ Line Official Account @GHB All Home หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ